สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องผักกาดหอมหอมสวีเดนกับชีวิตยึดติดธรรมชาติและวิถีชีวิตแบบพอเพียงในต่างแดนจ้า วันนี้เป็นวันที่ 25 ธันวาคม พศ 2563 นะคะ ผักกาดหอมมาเก็บภาพบรรยากาศสวยงามของบ้านหลังหนึ่งที่เขาประดับประดาไฟเอาไว้ฉลองไว้ต้อนรับเทศกาลคริสต์มาส แล้วเขาก็เคยได้รับรางวัลชนะเลิศมาแล้วนะคะ วันนี้มีโอกาสได้แวะมาทางนี้ค่ะ ก็ได้เก็บภาพมาให้ชมนะคะ ก็ Merry Christmas and Happy New Year จ้าติดตามมาชมกันเลยจ้า จ้า ตอนนี้ก็มาถึงบ้านที่เขาติดไฟสว่างไสวแล้วนะคะ คือเขาประกวดด้วยอะค่ะ คุณแลมโบ้บอกว่าเขาได้รับรางวัลชนะเกือบทุกปีเลยค่ะนี่ค่ะ บ้านนะคะ บ้านหลังหนึ่งก็มีรั้วรอบขอบชิด นี่วันนี้บรรยากาศฝนตกนะคะ แต่ก็ยังมีผู้คนทยอยเข้ามาดูพาลูกหลานเข้ามาดูค่ะนี่ คุณแลมโบ้เดินอยู่ตรงนั้นนะคะ สวยงามมาก กลัวกล้องเปียกเลยค่ะ เพิ่งกลับจากบ้านคุณย่ามา เมารถเหมือนเดิมค่ะ ทานพิซซ่าแล้วนอนสักงีบหนึ่ง แล้วก็เดินทางกลับ คุณแลมโบ้ก็พามาแวะจนได้ค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ เนี่ยเขาจะติดเหมือนกับเป็นกวาง เป็นลากล้อลากเกวียน เป็นไฟ มีต้นมงต้นไม้ อู้ยสวยงามมากเลยค่ะ โอ้ Herregud, vad fint.
Ja, på taket.
คุณเลมโบ้บอกส่องไปที่หลังคาสิ คนก็นอนอยู่นั่นแหละนะคะ บ้านก็บ้านปกติแล้วนี่แหละ ที่ตั้งอยู่ตรงนี้นะคะ ติดไฟสว่างไสวในการฉลอง เทศกาลฉลองคริสต์มาสนะคะ สวยงามมากค่ะ อยู่ที่โอตจลุง เขาติด สว่างไสวทุกปีคุณเลมโบ้บอกว่าเมื่อ 2 ปีที่แล้วเขาได้รับรางวัลที่ 1 ในการประกวดนะคะ ก็มีคนยอดคนติดตามเขาได้รับรางวัลค่ะ ปีนี้ก็ทำอีกค่ะ บอกว่าสวยกว่าทุกปีอีกค่ะวันนี้ ปีนี้เขาบอกคุณเลมโบ้บอกว่าสวยกว่าทุกปีเขาอาจจะได้รับรางวัล เพราะว่าเรามาทำคลิปแล้วก็เดี๋ยวไปกดติดตามเขาค่ะ เดี๋ยวผักกาดหอมจะพาชมรอบๆบ้านนะคะ แล้วก็ใช้ซาวดนตรีประกอบค่ะ อ๋อ นี่นะคะ เขาได้รับรางวัลชนะเลิศในปี 2016 นะคะ นี่นะคะ Sexton 26 de är vinner.
Mm.
Mm, eller hur?
Jag vet inte om de var med.
สวยงามมากค่ะ สวยงามเหลือเกิน ค่ะนี่เขาเขียนคำว่า Good Jul ก็คือ Merry Christmas Good Jul เป็นภาษาสวีเดนนะคะ แต่ว่าไฟมัน ดับไปบ้าง
Och där
ค่ะ ตอนนี้เราก็ยืนอยู่ในเขตที่ เขาทำ รั้วเอาไว้กั้นโซ่ไว้แบบนี้นะคะ
Jag har aldrig sett så mycket.
โอ้ คนละ
Detta är helt otroligt.
โอ้ยดูทีทำเป็นสไลเดอร์
Det är jättevackert.
โอ้ว้าว
Mm. Kolla effekten här nere.
โอ้ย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  ฮู้
Kolla.
อ๋อ
Så att det börjar jättefint.
แกบอกว่าให้ส่องไปที่ต้นไม้สิเป็นไฟเป็น ดาวตก เสียดายว่าไม่มีหิมะค่ะ มีแต่ฝน โอ้ โอ้ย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  ฝนตกลงมาพอดีค่ะ ก็เลยกลายเหมือนกับว่า เป็นสายน้ำจริงๆเลยค่ะ อู้ ไฟทั้งนั้นเลยนะคะนี่ ค่ะ Merry Christmas Good Jul ก็คือ สุขสันต์วันคริสต์มาสค่ะ เจ้าของบ้านเดินมาพอดีเลย หนุ่มๆนะคะเนี่ย ป๊าด ค่ะ ก็ต้องให้ เครดิตคุณเลมโบ้นะคะ แวะพามาชมค่ะ ขนาดผักกาดหอมเมารถแล้วฝนฟ้าก็ตกด้วยค่ะ แกก็บอกว่าเดี๋ยวจะไม่ได้มาทางนี้อีกแล้วค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะปิด ค่ะโชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ ปลอดโรคปลอดภัยค่ะ Merry Christmas and Happy New Year Good June or Good Nytt År จากประเทศสวีเดนค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวผักกาดหอมจะเก็บภาพบรรยากาศต่างๆ มาฝากกันบ่อยๆจ้า ก็สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีจ้า